สวัสดีครับ วันนี้เราไปเจอคำถามหนึ่งใน YouTube น่าสนใจดีครับ เขาถามว่าผู้หญิงอายุเท่าไหร่แซ่บเด็ดที่สุด
โอ้โหคำถามน่าคิดเลยนะคะ
ครับ เราก็เลยจะมาลองเจาะลึกมุมมองที่เขาเสนอในวิดีโอนั้นกันหน่อย คือเขาแบ่งผู้หญิงเป็น 3 ช่วงวัยหลักๆ นะครับ 20 30 แล้วก็ 40
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูว่าในมุมมองของเขาเนี่ย แต่ละวัยมีจุดเด่นเรื่องพลังงาน ประสบการณ์ หรือว่าเสน่ห์ต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ การมองผ่านช่วงวัยแบบนี้ก็พอทำให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการในแต่ละช่วงชีวิตตามที่เขาพยายามจะเล่าให้ฟังอะค่ะ
เริ่มกันที่วัย 20 ก่อนเลย ในคลิปเขาใช้คำว่าไฟแรงเวอร์เลยนะครับ แบบพลังงานสูงมาก
พลังกำลังเหลือเฟืออะไรแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฮอร์โมนแบบเขาว่ากำลังพุ่งกำลังพล่านเลย คือดูพร้อมลุยตลอดเวลา พร้อมเสมอ
อืม
แต่เขาก็มีมุมว่าประสบการณ์อาจจะยังน้อยอยู่
ค่ะ ก็เป็นช่วงเริ่มต้นน่ะเนอะ
ครับ เขาเลยมองว่าอาจจะต้องสอนงานกันเยอะหน่อย หรือบางทีอาจจะเน้นไปทางปริมาณ แต่คุณภาพอาจจะยังไม่เท่าไหร่
อ๋อ หมายถึงในแง่นั้น
ครับเขาเลยสรุปว่าอาจจะเหมาะกับคู่ที่ชอบสอนหรือชอบเป็นคนคุมเกมอะไรทำนองนั้น
อืม ก็เป็นมุมมองที่เน้นเรื่องพลังงานนะคะช่วงนี้ แต่เรื่องประสบการณ์น้อยต้องสอนงานเนี่ย จริงๆวัยนี้เขาก็ปรับตัวเร็วเรียนรู้ไวเหมือนกันนะคะ
นั่นสิครับก็เป็นมุมมองหนึ่งเนาะทีนี้ขยับมาวัย30บ้างครับ
ค่ะ วัย30
ในวิดีโอเขาบอกว่าช่วงนี้แหละกำลังดีเลย คือมีความสมดุล
สมดุล หมายถึงยังไงคะ
คือทั้งเรื่องสมรรถภาพร่างกายกำลังวังชา แล้วก็ประสบการณ์ที่เก็บมาจากช่วง 20 นะครับ มันเริ่มลงตัว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มีความสุขุมขึ้น นุ่มลึกขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มคุมเกมได้ดีขึ้นด้วย เขาบอกว่าคู่ครองอาจจะต้องactive หน่อยนะ
ไม่งั้นอาจจะตามไม่ทัน
ประมาณนั้นครับ เขาใช้คำว่า ถ้าฝีมือไม่ดีพอ คุณอาจจะกลายเป็นผู้ตามเกม
โห ก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ
แต่ความท้าทายของวัยเรียนที่เขายกมาก็มีนะครับ คือเรื่องภาระหน้าที่
โอ้ใช่เลยค่ะ วัยนี้ภาระเยอะจริง ทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัว
ครับ บางคนมีลูกเล็กเด็กแดงอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ความสนใจเรื่องนี้ลดลงไปบ้าง
อืม เป็นไปได้ค่ะ
เขาเลยแนะนำว่าคู่ครองก็ควรจะเข้ามาช่วยๆกัน แบ่งเบาภาระตรงนี้ด้วย
อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ การช่วยเหลือกันสำคัญมาก แต่เรื่องความสมดุลที่ว่าก็น่าคิดนะคะว่ามันเป็นแบบนั้นทุกคนหรือเปล่า เพราะภาระชีวิตแต่ละคนมันต่างกันมากจริง
จริงครับ ทีนี้มาถึงวัย 40 ครับผม
ๆ ค่ะ วัย40
แหล่งข้อมูลบอกว่า ช่วงนี้เครื่องอาจจะติดไม่ง่ายเหมือนช่วงก่อนๆแล้ว
อุ่นเครื่องนานหน่อย ว่างั้นเถอะ
ครับ ฮ่าฮ่าแต่พอติดแล้วเนี่ยเขาว่าคุณภาพมาเต็มเลย
อ๋อ เพราะประสบการณ์ ความนิ่ง ความสุขุมมันเยอะขึ้น
ใช่ครับ เขาบอกประสบการณ์ที่เธอมีมามากพอสมควร บวกกับความนิ่ง ความสุขุม แล้วบางคนพอลูกเริ่มโตหมดแล้ว ก็อาจจะมีอิสระมากขึ้น
มีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นด้วย
ครับทำให้เขาบอกว่าควบคุมเกมได้เป็นอย่างดีเลย บางทีหนุ่มๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก
เน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณแล้วว่างั้น
ชัดเจนเลยครับ แต่ก็มีประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงร่างกายเหมือนกัน ที่เขาบอกว่าเริ่มเข้าสู่วัยทอง
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
อาจจะมีอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ร้อนวุบวาบ หรือความต้องการเปลี่ยนไป
ค่ะ หรือพวกความยืดหยุ่นร่างกาย กล้ามเนื้อ ข้อต่อต่างๆ ก็อาจจะลดลงด้วย
ครับ เขาเลยแนะนำว่าคู่ครองต้องดูลาดเลาดูอารมณ์กันสักนิดนึง แล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องท่าทาง อย่าใช้ท่ายากมากเกินไป
อืม คือถึงจะเก่าประสบการณ์ แต่ก็ต้องปรับให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้วยเนาะ การสื่อสารความเข้าใจนี่สำคัญสุดๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียว
ถูกต้องเลยครับ อ๋อ เขาพูดถึงวัย 50 plus สั้น ๆ ด้วยนะครับ
เหรอคะ ว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วกิจกรรมทางเพศเนี่ยสามารถมีกิจกรรมได้ตลอดช่วงอายุเลยนะ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ตราบใดที่สุขภาพยังโอเค
ค่ะ จริงๆ ก็ช่วยเรื่องความสัมพันธ์ของคู่รักได้ด้วยซ้ำ
ครับ แค่อาจจะต้องปรับรูปแบบไป ไม่จำเป็นต้องเหมือนตอนหนุ่มสาวเป๊ะ
ใช่ค่ะ รูปแบบความคาดหวังมันก็เปลี่ยนไปตามวัยตามสภาพร่างกายเนาะ
ๆ ถ้าให้สรุปภาพรวมจากมุมมองในคลิปนี้ ก็คือเขาพยายามจะบอกว่าแต่ละวัยก็มีเสน่ห์มีจุดเด่นคนละแบบไปเลยนะครับ วัย 20 ก็พลังงาน ความสดใหม่
ค่ะ วัย 30 คือความสมดุลลงตัว
ส่วนวัย 40 ขึ้นไปก็เป็นเรื่องประสบการณ์ คุณภาพ ความเข้มข้น
การเข้าใจภาพรวมแบบนี้ก็อาจจะช่วยให้เห็นพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงตามวัยได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วหัวใจสำคัญก็ยังเป็นเรื่องการปรับตัวการสื่อสาร
ครับ
ความเข้าใจกันอยู่ดีแต่มันก็ทำให้ฉุกคิดต่อนิดนึงนะคะ
ครับผม
คือวิดีโอนี้เขาให้ภาพรวมตามช่วงวัยเนาะ แล้วถ้ามองที่แต่ละคนล่ะคะ ประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลย ความสัมพันธ์ที่หลากหลาย หรือแม้แต่วัฒนธรรมที่ต่างกัน
ปัจจัยพวกนี้จะเข้ามามีผลยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ มันจะมาปรับเปลี่ยนหรือท้าทายภาพกว้างๆที่เขานำเสนอนี้ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อกันได้นะคะ